ในขณะที่เดินออกนี้ก็ เสริมอีกหน่อยเรื่องระบบการค้า เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่คลางแคลงใจว่า ประชาชนจะมีเงิน 12 ล้านได้อย่างไรนะผมก็อธิบายซะเลยนะฮะ ให้ท่านเห็นภาพก่อน จะได้ สนใจที่จะดูคลิปผมต่อไป เพราะฟังแล้วแบบเฮ้ย เพ้อเจ้อไร้สาระ นะ คนแรงงานก็เพ้อเจ้อกันไปอย่างเงี้ยแหละแล้วท่านก็ไม่ดูหรอก <laughs> ก็ไปฟังดราม่าของประเทศไทยต่อไป <laughs> เอาละผมก็จะอธิบายอย่างนี้นะเพื่อเห็นภาพได้ง่ายเร็วไวก็คือ กลุ่มบริกอ่ะผมพูดไปที่กลุ่มบริกเลยนะ กลุ่มบริกเนี่ยก็ยังตั้งหลักอะไรกันไม่ได้นะจะใช้เงินสกุลไหนก็ยังไม่รู้ นะแต่ที่นี่รู้แล้วว่าเราจะต้องใช้เงินบาท นะฮะ สกุลเงินบาทนี่แหละครับเป็นเงินดิจิตอลบาทและเป็นเงิน CBDC นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วตำบลทุกตำบลนะจะเป็นสาขาของ CBDC หมดนะอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าทุกตำบลจะถูกจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนั่นเองจึงและมีสี่สถานะนะองค์การตำบลมหาอำนาจมีสี่สถานะ สถานะที่หนึ่งก็คือเป็น CBDC นี่แหละครับ ของ เป็นการเงินระบบการเงิน เพราะว่าประชาชน ในแต่ละตำบลเนี่ยมีทุนสำรองคนละ 12 ล้านบาทไง และเงินเนี่ยไม่ใช่เงินที่เรา พิมพ์เงินสดเอามาให้ประชาชนเลย ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นสิทธิ์นะฮะ สิทธิ์ที่จะนำเม็ดเงิน 12 ล้านบาทเข้าสู่ระบบ การค้านะเป็นสิทธิ์นะฮะ เรื่องเงิน เอาละเป็นสิทธิ์ขอให้รู้ว่าเป็นสิทธิ์แล้วกัน ไม่ใช่เป็นเงิน fiat นะที่ให้เป็นแบงก์มาไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เป็นเงิน fiat ให้เป็นแบงก์มานะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปพิมพ์มาให้ประชาชนไม่ใช่ เงินที่จะเอา 12 ล้านจะเอามาใช้เข้าสู่ระบบ กระแส การเงินของโลกเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมี 4 องค์ประกอบ 1มีมตินะฮะ ที่จะทำโปรเจกต์นี้ เสร็จแล้วโปรเจกต์เนี่ย จะต้องมีผู้ที่พร้อมจะทำงานคือมีแรงงานแล้วก็มีวัตถุดิบ นะ แล้วมีผู้ให้บริการจัดการ นะครับ องค์ประกอบเหล่านี้ จึงจะสามารถ เบิกเงินออกมาได้ เพราะฉะนั้น องค์การตำบลมหาอำนาจของแต่ละพื้นที่ก็จะ นั่นแหละจึงจะเอาเงินออกมา เพราะฉะนั้น องค์การตำบลมหาอำนาจจะมี4ฐานะคือ1เป็น CBDC สาขาย่อยของธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ เป็นการเงินเป็นแทนธนาคารไปเลยนะเป็นแบบนั้น2กระจายสินค้า เป็นผู้กระจายสินค้าไปยังบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนั่นเองนะครับ 3เป็นรัฐสภาไปในตัวเป็นที่โหวต มติต่างๆนะครับทำหน้าที่เป็น รัฐสภาเลยแทนตึกรัฐสภาพูดง่ายๆนะ 4เป็นพุทธนิกายคอสมิก เป็นที่ทำงานของพุทธนิกายคอสมิกนั่นเอง ซึ่งเป็นผู้ที่ถือดุลในดุลก็คือผู้บวชจิต หรือปราชญ์ชาวบ้านทั้งหลายนะก็จะมาเป็นผู้ที่ ถือดุลในดุลในการดูแล บริหารประเทศนะอย่างเงี้ยในสี่สถานะเอาละทีนี้ องค์การตำบลมหาอำนาจก็จะ เป็นผู้ควบคุมเงินตรงเนี้ยนะทีนี้เงินเนี่ย ประชาชนเมื่อมี12ล้าน เงินมันถูกแบ่งเป็น2ส่วน ครึ่งหนึ่งอยู่ในประเทศ อีกครึ่งหนึ่ง ก็ไปอยู่ประเทศที่เป็นชาติสมาชิกนั่นเอง นะเป็นชาติสมาชิกชาติสมาชิกก็จะ ได้เงินของประชาชนเนี่ยเข้าไปลงทุนนั่นหมายว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้ลงทุนเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจ แล้วประชาชนก็จะมี4สถานะ นอกจากตำบลมี4สถานะแล้ว ตัวประชาชนก็มี4สถานะเหมือนกัน1เป็นแรงงาน2เป็นนายจ้าง3เป็นนักธุรกิจ4เป็น ประมุขฝ่ายปกครอง เป็น4สถานะเลยประชาชนหมุนเวียนกันภายใน2สัปดาห์ หมุนเวียนกันที่จะเป็น4สถานะนะครับ ทีนี้ประชาชนก็ต้องเป็นนักธุรกิจก็ต้องเอาเงินไปลงทุนไง ลงทุนในประเทศแล้วยังลงทุนในต่างประเทศด้วยการลงทุนขึ้นอยู่กับว่าเอาตัวไปลงทุนเลยก็ได้ไปดำเนินการเลยก็ได้ นะหรือไปติ๊ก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 นะในกระดาษในเอกสาร โดยไม่ตัวไม่ไปนะก็ได้แล้วแต่นะครับเป็นแบบนั้นนะ ใครไปก็ได้ตังค์เยอะใครไม่ไปก็แค่ผู้หุ้นนะ อันเนี้ย มันจะทำให้ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เอาเงินไปลงทุนในประเทศต่างๆนะโดยไม่ต้องไปขอกู้จากกลุ่มบริก นะแล้วกลุ่มบริกมันก็ต้องหาเงินมาเหมือนกัน แล้วก็ให้กู้เหมือนกัน ทำหน้าที่เหมือนกับ โลกเก่าที่มี IMF อะแล้ว IMF มันเป็นตัวแสบ IMF เป็นตัวแสบนะครับเป็นตัวที่ไอ้ทุนนิยมมันออกแบบมาเพื่อจัดการเนี่ย มันไม่ช่วยท่านหรอก IMF อะ <laughs> ท่านก็ทราบประเทศไทยก็รู้แล้วซาบซึ้งแล้วเจอ IMF เข้าไป นะขายของเป็นไง มันไม่ให้ประเทศเราซื้อคืน นะเพราะระบบก็ออกแบบมาอย่างนี้ว่าเมื่อคุณพลาดพลั้งเพลี่ยงพล้ำไปแล้ว คุณจะต้องขายทรัพย์สินของคุณในราคาที่ถูกๆแล้วคุณมาซื้อก็ไม่ได้ต้องคนอื่นซื้อ เป็นแบบนั้นเขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้นมันดังนั้นIMF มีหน้าที่ พูดง่ายเป็นเครื่องทำลายอ่ะ <laughs> เหมือนเราทำลายเอกสารใส่เข้าไปมันปนปี้หมดเลย มันทำลายเหมือนกัน IMF คือเครื่องทำลายเอกสารนั่นเอง <laughs> แล้วกลุ่มบริกยังจะมีอย่างนี้อีกเหรอ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ประเทศต่างๆจะ happy นะ เพราะฉะนั้นทางเลือกใหม่ที่เรานำเสนอประเทศอื่นจะเลือกประเทศอื่นก็จะเลือก แบบประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยไม่มีกลุ่มบริกไม่มีเครื่องทำลายเอกสาร นะ แต่คนไทย นะมันตรงข้ามคนไทยเอาเงินมาลงทุนในประเทศเขาเลยอย่างเงี้ยความต่างมันอยู่เนี้ย ประเทศไทยเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเลยนะครับ ลงทุนหมดทุกอย่างเลยเข้าไปสร้างเมืองอ่ะของไทยต้องไปสร้างเมือง จุดขายของเราคือการไปสร้างเมืองอันนี้มันแปลกไม่เหมือนใคร นะเราเป็นระบบการค้าใหม่ที่ สร้างเมือง ประเทศไทยการส่งออกของประเทศไทยสินค้าส่งออกของประเทศไทย เป็นการสร้างเมืองฮะ แต่ที่ประเทศไทยจะส่งออกสินค้านะไม่ใช่ การเป็นประเทศไทยส่งออกการสร้างเมือง ส่งคนไทยเนี่ยเราไปสร้างเมืองไปเป็นเจ้าเมืองของประเทศนั้น ประเทศนั้นไม่ต้องไปกู้ใครคนไทยไปลงทุนเอง ไปลงทุนทุกอย่างเลยตั้งแต่อุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิต อุตสาหกรรมการบริการนะคนไทยไปลงทุนหมดเลยเพราะว่าเป็นเจ้าเมืองก็คือสร้างเมืองทั้งเมืองแล้วเมืองที่สร้างมาสร้างสี่สไตล์ สร้างสี่สไตล์เป็นหลัก เป็นกฎบัตรที่ต้องสร้างเมืองสี่สไตล์นะครับ เป็นกฎบัตรที่ชาติสมาชิกต่างต้องเข้าใจ แล้วปฏิบัติตาม <laughs> เมืองสี่สไตล์ทำไมต้องสี่สไตล์ก็เพราะต้องการตัดวงจร New World Order นั่นเองไม่มีใครมาควบคุมโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว สั่งการไม่ได้ นี่ไงฮะ ถ้าคุณยังเล่นเกมมีรัฐบาลอยู่มันจะสั่งการได้แล้วคนซวยคือประชาชนไง ผมที่ต้องออกแบบระบบใหม่พิทักษ์ประชาชน ประชาชนต้องเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองตนเอง และไม่มีระบบอะไรที่มามีผลกระทบให้ประชาชนต้องเป็นรีฟูจีกันอีกต่อไปแล้วเพราะนั้น เมื่อมีสี่สไตล์แต่ละสไตล์เนี่ยมีสกุลเงินของตัวเองด้วยต่างหาก ทีนี้ไอ้โลกที่เป็นอยู่กันนี้มันมีอยู่สไตล์เดียวคือโลกไฮเทคที่อยู่ภายใต้ chipset นะ อยู่ภายใต้ chipset มันก็มีกลุ่มทุนที่ให้ทุนนะสร้าง chipset แล้วมันก็ควบคุมเทคโนโลยีเทคโนโลยีควบคุมรัฐบาลรัฐบาลควบคุมทหารทหารมาควบคุมประชาชนอีก พอชิประบบใหม่ ประเทศไทยจะไม่อยู่ภายใต้พวกนี้ แต่เราจะทำให้พวกเนี้ยที่มันคุมโลกอยู่ขณะเนี้ย นะที่มันคุม chipset แล้วก็ เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย แล้วก็คุมความไฮเทคทั้งหลายของโลกเนี่ยทำให้โลกหรือตลาดทั้งหลายอยู่มีตลาดเดียวแต่ที่นี่จะทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเหลือแค่1 ใน 4นั่นเอง1 ใน 4ฮะที่บอกผมต้องสร้าง4เมืองไงประเทศไทยต้องสร้างเมือง4สไตล์ ให้มันอยู่1สไตล์เท่านั้นเองคือสไตล์ไฮเทค ส่วนอีก3สไตล์นั้นจะเป็นการอยู่อย่าง มนุษย์อยู่อย่างศักดิ์ศรีของมนุษย์ ส่วนสไตล์ไฮเทคที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ไม่มีศักดิ์ศรีครับคือประชาชนทั้งหลายไม่มีศักดิ์ศรีคุณเป็นแค่เหยื่อคุณเป็นแค่เบี้ยคุณเป็นแค่ ไม่มีความหมายอ่ะเข้าใจยังประชาชนทุกๆประเทศเข้าใจไหม คุณไม่มีความหมายเลยถ้าคุณมีรัฐบาลประชาชนไม่มีความหมาย เพราะนั้นรัฐบาลมันก็เล่นเกมการเมืองกันอ่ะ เพราะนั้นประชาชนไม่เอาด้วยไม่เล่นเกมด้วยละ ไม่อยู่ในโลกเดียวกับพวก รัฐบาลแล้ว นะประชาชนก็จะ คือยังพึ่งพาความไฮเทคมันอยู่ไอ้ความไฮเทคเนี่ยเราพึ่งพามันให้มันมีพื้นที่อยู่แค่1 ใน 4เท่านั้นเอง ส่วนไอ้3 ใน 4นั่นเป็นการอยู่อย่างมนุษย์อยู่ จะเป็นเมืองของมนุษย์อยู่ ซึ่งมนุษย์ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ความเร็วละ คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเร็วเกินมนุษย์ละมันเลยเกินมนุษย์ แต่เราเป็นมนุษย์ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปบ้าบอตามมันไม่ต้องไปบ้าบอทำงานเป็น เนี่ยถ้าท่านอยู่อย่างถ้าท่านอยู่ในระบบเดียวนะ คืออยู่ในไอ้เนี่ยอยู่ในประเทศบริกเนี่ยสมมติมันเกิดแล้วเนี่ย แล้วมันใช้ระบบทุนนิยมอ่ะ มันก็ยังอยู่ภายใต้ โลกใบเดียวกันเนี่ยอยู่ชิปเซ็ตอันเดียวกันเนี่ยคุมโลกทั้งใบทั้งหมด นะ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราให้มันอยู่แค่1 ใน 4แล้วถามว่า3 ใน 4มันคืออะไร3 ใน 4มันก็คือเมืองย้อนยุคต่อไปนี้ คุณสามารถเข้าไปสู่เมืองย้อนยุคได้เลยซึ่งประเทศไทยจะกำหนด2ยุค ยุคกรุงศรีอยุธยานะฮะ กับยุคกึ่งพุทธกาล ยุคกรุงศรีอยุธยาก็คือถอยไปสัก 300-400 ปีอ่ะนะในช่วงที่กรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง แล้วก็กึ่งพุทธกาลก็ปี 2500นะก็ใกล้ๆเราเนี่ยปี 2500นะครับ อันนี้คือยุค ย้อนยุคนั่นเอง ก็จะมีเงินสกุลของตัวเองนะอยู่แบบคนย้อนยุคท่านไม่ต้องเอามือถือไปเลย ท่านทิ้งไปเลยไอ้โลกมือถือทั้งหลายเนี่ยท่านไปอยู่กับเดือนกับดาว พอมืดท่านก็เตรียมตัวนอน พระอาทิตย์โผล่ก็ ออกมาสู่อากาศลาลาลาเจอกับโลก ยุคโบราณอ่ะพูดง่ายไปสู่ยุคโลกยุคโบราณใช้วิถีชีวิตแบบโบราณ อยู่โลก slow life แล้วท่านก็จะมีเงินนะเงินทุนสำรองมันก็จะไปอยู่ใน4เมืองเนี่ยกระจายไปอยู่4เมือง ท่านสามารถสร้างเมืองสร้างบ้านได้เลยเป็น สมัครเป็นประชาชนของเมืองนั้นพลเมืองนั้นได้เลย แต่เมืองทั้ง4เนี่ยทุกคนจะต้องหมุนเวียน ไม่ตายตัวหมุนเวียนจะตายตัวต่อเมื่อท่านมีอายุ40ไปแล้ว คืออายุ20ถึง40เนี่ยช่วงระยะ20ปีเนี่ยทุกคนต้องหมุนเวียนในเมือง4สไตล์หมุนเวียนกันนะฮะ เหตุที่หมุนเวียนก็เพราะว่าไอ้เมืองที่3เนี่ยเป็นเมืองที่เยียวยารักษาโลกเป็นเมืองรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกทุกคนต้องสละเวลามาอยู่เมืองนี้เมืองที่3เนี่ยเป็นเมืองที่ เยียวยารักษาโลกนะเป็นเมืองอยู่ตามทะเลอยู่ตามป่าเขา อยู่ทะเลเพื่อรักษาทะเลอยู่ตามป่าเขาเพื่อ สร้างป่าเขา นะฮะผลิตออกซิเจนให้กับโลกเนี่ยเป็นเมืองเยียวยารักษาโรคพูดง่ายๆนะ ทุกคนต้องทำเป็นภารกิจของมนุษย์ไม่ใช่เป็น มันเป็นภารกิจของมนุษยชาตินะเพราะฉะนั้นต้อง ทุกประเทศต้องมีเมืองนี้เมืองเยียวยารักษาโรคนะเมืองระดับแบบที่3ส่วนเมืองที่4เป็นเมืองกีฬากับเมืองบันเทิงไอเนี้ยเป็นเรื่องของมนุษย์เหมือนกัน มนุษย์จะอยู่อย่างศักดิ์ศรีของมนุษย์นะอยู่อย่างเป็นเมืองที่ไม่มีรถยนต์ ไม่ คือเมืองที่ไม่มีรถยนต์ใช้น้ำมัน ไฟฟ้าก็ไม่ใช้ ใช้กำลังมนุษย์เป็นเมืองกีฬามนุษย์เดินทางด้วยกีฬากับ ม้า เร็วที่สุดแล้วม้าคือเร็วที่สุดนะเป็นอย่างนี้นะใช้กำลังของมนุษย์ หรือถ้าจะประดิษฐ์สิ่งใหม่ก็ได้แต่ต้องใช้กำลังของมนุษย์นะอาจจะไปได้เร็วก็ประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมาก็ได้นะ เราไม่ได้ปิดกั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจำกัดว่าต้องมีแค่ม้ากับขาคนเท่านั้นเองนะแต่ถ้าคุณประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมาที่มันไปที่มันออกกำลังกายเนี่ยแต่มันไปได้เร็วเงี้ยเช่นประดิษฐ์ขาจิงโจ้เงี้ย วิ่งทีโอ้เท่าจิงโจ้เลยกระโดดทีไม่ต้อง เดินใช้กัน เหมือนเขย่งอ่ะกระโดดดึงดึงมันก็ไปได้ตั้งโอ้ กระโดดทีไปได้ตั้ง5 เมตรอะไรเงี้ย3 เมตร5 เมตรกระโดดทีเงี้ยท่านกระโดดไม่กี่ทีก็ไปได้ไกลละไอเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ใช้กำลังกายมนุษย์ก็เอามาใช้ได้เนี่ยให้ไปพายเอามาใช้ได้นี่คือโลกแบบมนุษย์อยู่3อันน่ะอยู่อย่างศักดิ์ศรีมนุษย์อยู่นะฮะ มนุษย์เป็นใหญ่ นะแต่ถ้าท่านไม่เลือก เมืองสี่สไตล์ที่ประเทศไทยจะสร้างเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่เลือกแล้วท่านก็เสร็จอยู่ในโลกโลกเดียวคือโลกไฮเทคโลกที่มี chipset คุมโลกทั้งใบ ประชาชนทั้งหมดก็จะกลายเป็นทาส และในสุดก็จะกลายเป็น useless people ไม่มีความหมายอะไร นั่นมันต้องเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้วดำเนินไปอย่างนั้นตามกฎตามเกณฑ์ของมันแต่ประเทศไทยมาสร้างทางเลือกใหม่ไงสร้างทางเลือกใหม่เป็นเมืองสี่สไตล์ที่กำจัดไอ้โลก chipset ให้มันอยู่แค่ หนึ่งสไตล์นั่นเองแล้วทุกคนหมุนเวียนกัน อายุ20ปีเนี่ยถึง40คุณมีเวลาหมุนเวียน20ปีกลับมาซ้ำเนี่ย นะสมมติไปอยู่เมืองละ4ปี นะ หมุนเวียนกัน5ครั้ง รอบหนึ่งอ่ะท่านได้รอบ นิดๆอ่ะ นะ เท่านั้นเอง หลังจากอายุ40แล้วท่านเลือกแล้วปักหลักเลยสร้างบ้านจริงจะอยู่เมืองสมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่เลย เป็นคนกรุงศรีอยุธยาเลย เป็นกรุงศรีอยุธยานะ เสร็จแล้วท่านก็อยากจะมาเมืองไฮเทคท่านก็มาได้ เพียงแต่ที่เมื่อบ้านที่ดินที่ท่านซื้ออยู่ ท่านอยู่เป็นคนเมืองไฮเมืองโบราณ ท่านอยากมาเมืองไฮเทคก็มามันกลายเป็นเมืองมาเที่ยวไฮเทคมาแล้วก็ไป ไม่ได้อยู่ภายใต้มันเนี่ยมาเที่ยวเฉยเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับแต่ชีวิตจริงท่านอยู่เมือง slow life เมืองกรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ยนะเป็นแบบนั้น หรือเมืองกีฬาเมืองบันเทิงเงี้ยนะ ในส่วนเมืองที่เป็น แก้ปัญหาโลกอ่ะไอเมืองไออยู่ใต้น้ำอยู่ในทะเลอยู่ในป่าเขาเป็นเมืองที่เราต้องไปเยียวยารักษาโลก เป็นเมืองผจญภัย นะอันนั้นก็ เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบโลกใบนี้กันนะเอาละผมมาแจ้งให้ทราบอย่างนี้ จะเห็นว่า เราต้องรีบสร้างกลุ่มการค้าใหม่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนี่เอง กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตร เป็นทางออกใหม่ทางเลือกใหม่ของ ชาวโลก อ๋อผมมายืนตรงนี้อาจจะเสียง น้ำพุอาจจะดังเพราะว่า ใช้มือถือถ่ายธรรมดานะฮะเสียงข้างนอกมันจะดังมาก อ๋อก็ต้องเดินจากไป แต่ที่อยากจะให้เห็นความสำคัญก็คือว่าในขณะที่กลุ่มบริกเนี่ยยังสร้างตัวตนไม่ได้เนี่ย ที่ประเทศไทยอ่ะ มีผู้ออกแบบก้าวล้ำไปแล้วนะออกแบบไปให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในรถแบบ2ของแอดธรรมาธิปไตยนะครับที่จะสร้างกลุ่มการค้าใหม่กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับ นะฮะท่านก็เร่งรีบ ปรากฏตัวเปิดตัวต่อเวทีโลกได้แล้วนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ ประชาชนประเทศอื่นจะได้ตื่นตัวที่จะมารวมกันเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเอง เราใช้เงินสกุลเงินบาทไทยนี่แหละครับจะเป็นเงินบาทที่ผงาดแทนเงินหยวน นะฮะเป็นแบบนั้น นี่โอกาสมาแล้วนะเพียงแต่คนไทยเนี่ยถนัดในการทำโอกาสดีให้เป็นโอกาสเสียเพราะฉะนั้นฟังเรื่องราวของผมแล้วก็ช่างมันมันคิดดีช่างมันปล่อยไปมันเป็นคนแรงงาน ฟังมันเพ้อเจ้อไปแค่นั้นเองเนี่ย ฟังแก้กุ้มแก้เซ็งแล้วก็ไม่ทำอะไรอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกตั้งเลือกโจรสูตรเหมือนเดิม แล้วก็นั่งดูโจรสูตรมาทำร้ายประเทศทำร้ายลูกหลานทำร้ายโอกาส แล้วกลด่ามันทางโซเชียลด่าไปก็แค่นั้นไม่เกิดประโยชน์ แล้วถึงเวลาก็เปลี่ยนคนก็เหมือนเดิมซ้ำเดิมมาอีกท่านก็ยังทำแบบเก่าเหมือนเดิมอีก ผมต้องถามว่า ท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นคนไทยตัวจริงหรือเปล่า หรือท่านเป็นคนไทยตัวปลอม ประโยคนี้คอยกล้องอยู่ในโสตประสาทนะครับ ว่า ท่าน เป็นคนไทย ตัวจริงหรือตัวปลอม นะฮะ ธงชาติ ใหม่ที่เรียกว่าธงชาติธรรมาธิปไตยเนี่ย เป็นธงชาติไทยมหาอำนาจมันจะบ่งบอกเองว่าท่านคือคนไทยตัวจริงหรือตัวปลอม เอาละ ผมขอให้ทุกท่าน ตื่นกันได้แล้วนะฮะถึงเวลา ประกาศตัวประกาศตนได้แล้วนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่าน คงเกิดปัญญาในระดับ โสดาบันธรรมาธิปไตยได้แล้วนะฮะก็ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่เดินเส้นทางใหม่ ซึ่งเรียกว่า รถแมพ2นะฮะ ก็หวังว่าคงจะ มาสนอกสนใจที่จะเดินเส้นทางรถแมพ2กับแอด ธรรมาธิปไตย ออกแบบไว้ให้แล้ว นะครับ เอาละผมขอทิ้งไว้ว่าที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่จะร่วมเดินเส้นทางรถแบบ2กับแอดธรรมาธิปไตย เพื่อพาชาติไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ แล้วเร่งสร้างกลุ่มชาติกัลยาณมิตร เพื่อให้เงินไทยผงาดในเวทีโลกเป็นสกุลหนึ่ง แล้วคนไทยเป็นเจ้าเมือง ในหลายประเทศ เราจะเข้าไปลงทุนเอง นะฮะซึ่งประเทศต่างๆยินดีต้อนรับ อย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นเช่นนี้ เอาละผมก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านครับ